สวัสดีครับ พบกับผมนุนิสสันบิดพีเคปิ่นเกล้านะครับ จากฝ่ายขาย วันนี้นะครับอยู่กับเจ้า NISSAN KICKS Star Edition นะครับ ก็คืออ่าเป็น Limited Edition นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่โชว์รูมนิสสันของเราแล้วนะครับ ที่สาขาปิ่นเกล้าเข้ามาดูได้เลยนะครับ ตัวจริงวันนี้เบื้องต้นพื้นฐานนะครับอ่า Star Edition ตัวนี้ทำขึ้นมาจากรุ่น วี แอล นะครับ ก็เป็นตัวท็อปของเราแล้ว แต่ว่าใส่พวกออปชั่นตัวพื้นฐานตัวรถสีดำนะครับ แล้วก็มีผลิตแค่ สามร้อย คันเท่านั้นนะครับ ตรงช่วงกระจังหน้าต่างๆนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีดำทั้งหมด ตัวกระจกจะเป็นสีเงินแล้วนะฮะแถบข้างรถนะครับ ตั้งแต่ประตูหน้ายันท้ายตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์คาดยาวสีเงินมีเขียนว่า Star Edition แล้วก็พิเศษนะครับ มีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นสปอยเลอร์สีเงินแถบดำด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็ดูตัดกับสีดำดีเนาะและส่วนภายในนะครับ พื้นฐานจะเป็นแบบเหมือนตัว วี แอล ทุกอย่างเป็นภายในสีดำล้วนหมดนะครับ เพิ่มเติมมาจะเป็นปักคำว่า Star Edition บนหัวเบาะนะครับ หัวหมอนตรงนี้แล้วก็ตรง scuff plate กันรอยบันไดชายประตูด้านล่างนะครับ จะเป็นเฉพาะรุ่น Star Edition เลยสำหรับเจ้า Star Edition นะครับ ราคาจำหน่ายตอนนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เพิ่มจากตัว วี แอล เดิมมา สองหมื่น บาทนะครับ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นเหมือนกันครับ ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวด หรือดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับผม พิเศษแบบนี้มาพบกับพวกเราที่นิสสันบิด พี เค สาขาปิ่นเกล้าครับผม สวัสดีครับ